สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเปิดไพ่กันในหัวข้อ จักรวาลอยากจะแนะนำอะไรความรักนี้นะคะของคุณ ก็จะต้องเป็นคนที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังดีอยู่หรือว่ามีประเด็นกันนะคะ เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ เราจะเปิดไพ่ Moon Oracle นะ หัวข้อก็คือจักรวาลอยากจะแนะนำอะไรกับความรักความสัมพันธ์นี้ของคุณค่ะ พลังงานของคุณที่เข้าชมคลิปนี้คำแนะนำจากจักรวาลถึงคุณ ชึบไพ่ใบแรก Luck is on your side โชคเข้าข้างคุณ โชคเข้าข้าง New Moon in Sagittarius และปัญหาส่วนตัวบรรลุแล้ว ปัญหาส่วนตัว New Moon in Cancer ไพ่ชาวธนูและชาวกรกฎนะคะ จริงๆไม่ใช่ไพ่ของราศี แต่เป็นไพ่ของ New Moon ในเดือนอะไรในราศีอะไรเป็นแบบนั้นนะคะ มีปัญหาส่วนตัวบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า คุณอาจจะกำลังรอคอยให้สิ่งเหล่านี้มันจบลง ปัญหาที่กำลังจะจบมันจบแล้วด้วยนะคะ เราโชคเข้าข้างคุณ สองใบนี้น่ะ คุณคือผู้ที่ถูกเลือกนะคะ เวลาของการให้มากกว่าการรับ New Moon อีกแล้ว New Moon in Virgo พระจันทร์ใหม่ในราศีกัน Time to give rather than take เวลาของการให้มากกว่าการรับ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นผู้ให้มาตลอด แต่หลังจากนี้ได้เวลาแล้วนะคะ ที่คนที่เคยรับมาตลอดกำลังจะกลายเป็นผู้ให้บ้างนะคะ ใต้สำรับค่ะ แสดงให้โลกเห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ Show the world the real you Full moon in Aquarius ไพ่พระจันทร์ใหม่ในราศีกุมภ์คุณดูนะ ไพ่ที่เปิดมานะคะ ฝั่งหนึ่งเป็น New Moon ฝั่งหนึ่งเป็น Full Moon เนี่ยนะ ชัดเจนนะคะ เหมือนในตอนนี้ถ้าคุณอยู่ในสถานะการที่ไม่ได้เปิดเผยอะเหมือนกับไพ่กำลังจะบอกว่า ความสัมพันธ์ของคุณกำลังจะได้ป่าวประกาศ แสดงให้โลกเห็นตัวตนที่แท้จริง เปิดเผยตัวตนอะไรอย่างนั้นนะคะ ปัญหาที่รอคอยอยู่ได้รับการบรรลุแล้ว โชคอยู่ข้างคุณ คุณคือผู้ที่ถูกเลือกนะคะ เรามาดูกันคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ จักรวาลอยากจะแนะนำอะไรคุณกับความรักครั้งนี้ โอเค ใบแรก forgive forgive การให้อภัย หยุดไล่ตามความรับผิดชอบ และให้อภัยอีกฝ่าย สร้างความไว้ใจขึ้นมาใหม่ โอ้ stop pursuing responsibility, forgive other parties and rebuild trust การให้อภัย ให้อภัย และหยุดไล่ล่าความรับผิดชอบ Common interest ความสนใจร่วมกัน ปลูกฝังความสนใจร่วมกันเพื่อเพิ่มความรักและความใกล้ชิด คุณอาจจะได้ทำอะไรร่วมกันกับคนที่คุณรัก หรือไพ่กำลังจะบอกว่าให้คุณหากิจกรรมอะไรทำกับคนที่คุณรักนะคะนะคะ มากกว่าที่จะไปมุ่งเน้นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะต้องเป็นไปทางนั้นหรือทางนี้ หรือหมกมุ่นกับเรื่องอดีต ให้หาอะไรทำหรือว่าอาจจะได้มีกิจการหรือทำอะไรร่วมกันกับคนที่คุณรักนะคะ การทำอะไรร่วมกัน โอ้ไพ่ออกมาสองใบ โอเค โอ้ reconciliation กับ family responsibility การกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับความรับผิดชอบต่อครอบครัว ไพ่ใบนี้ reconciliation ขั้นตอนสำคัญในการซ่อมแซมความสัมพันธ์และสร้างความไว้ใจขึ้นมาใหม่ มีไพ่ forgive ด้วย การกลับมาอีกครั้งหนึ่งของคนรักในอดีต คนที่เป็นครอบครัว นี่มีเด็กน้อยเบบีด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่าความรับผิดชอบต่อครอบครัวเป็นเรื่องของทางครอบครัว และการรับผิดชอบภาระหน้าที่ในครอบครัวร่วมกัน ให้อภัยคนรักที่กำลังจะกลับมาหาคุณ คนที่เป็นครอบครัวกับคุณนะ เป็นแบบนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ที่กำลังจะพัฒนาไป ก็คือความสัมพันธ์เก่าที่กำลังจะกลับมานั่นแหละนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรอีก ดูซิอ๋อ มาสองใบอีกแล้ว Let go มีไพ่ Let go กับ Decision making ปล่อยไป ปล่อยภาระของอดีตแล้วมองไปข้างหน้า เอ๊ะ อาจจะเป็นพลังงานของคนที่มีความสัมพันธ์ที่จะต้องรับผิดชอบอยู่ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ปล่อยไปแล้วต้องมองไปข้างหน้า Decision making การตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวหรือการตัดสินใจครั้งสำคัญให้หารือการตัดสินใจร่วมกัน แต่ดูสิคะไพ่ใบนี้น่ะ มันเป็นทางแยกอะ เป็นทางแยกสองคน ถ้าจะไปด้วยกันทำไมไม่ไปไปด้วยกัน แต่ว่าไพ่บอกตัดสินใจ มีคนคนหนึ่งกำลังจะตัดสินใจที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง เหมือนจะเป็นการปล่อยไป แต่ว่าปล่อยความสัมพันธ์แต่ยังมีความรับผิดชอบในเรื่องของครอบครัวร่วมกันแบบนี้ก็ได้นะคะ เอ๊ะ นี่เป็นความสัมพันธ์แบบไหน จักรวาลอยากจะบอกอะไรเนี่ยนะคะ คนที่กำลังจะกลับคืนมา จริงๆอาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีประเด็นกันแน่ล่ะนะคะ มีประเด็นกันแน่ๆแล้วในเรื่องของการให้อภัยเลยนะหนึ่งนะคะ การกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับคนที่เขาอาจจะมีพันธะในเรื่องของการรับผิดชอบต่อครอบครัวนะคะ แล้วเรื่องที่เขากำลังต้องตัดสินใจเลือกปล่อยไป อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกสักสำรับหนึ่งนะคะ อยากจะรู้อยากจะกระจ่างไปเลยนะ จักรวาลอยากแนะนำอะไรความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณค่ะ ใบแรกอ่ะ not for you มีพลังงานหนึ่งกำลังจะถูกปลดปล่อยออกไป อะไรที่ไม่ใช่จักรวาลกำลังจะเหวี่ยงออกไปค่ะ เนี่ย not for you มันไม่ใช่ว่าไม่ใช่สำหรับคุณนะคะ แต่ไพ่บอกว่าอะไรที่ไม่ใช่ หรืออาจจะมีคนที่ฟังอยู่แล้วก็มันจะมีการจบลงของความสัมพันธ์ปลดปล่อยออกไป not for you ไพ่ใบแรกออกมาเลย ไม่ใช่สำหรับคุณ หรือไม่ใช่สำหรับ ไม่ใช่สำหรับคนที่ไม่ใช่อ่ะนะคะ บทเพลงที่ยังเล่นไม่จบ เหมือนจะเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนยังไงไม่รู้สินะ เป็นความสัมพันธ์ที่ซ้อนแต่ว่าก็ยังไม่จบได้ ยังเหมือนจะอยากจะจบแต่ Unfinished Symphony บทเพลงที่ยังเล่นไม่จบนะคะ โอ้โห พลังงานคลิปนี้นะคะ ซับซ้อนจริงๆด้วยนะ Milk and Honey หวานหอม ใต้สำรับค่ะ Soulmate Soulmate อยู่ใต้สำรับ เอาล่ะนะคะ มันเหมือนจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณปลดปล่อยไปแล้วนะ อาจจะด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ปัญหาปัจจัยบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าโอ๊ยจะไปต่อได้ยังไง แต่สุดท้ายแล้ว อะไรที่ใช่ต่อให้จะพยายามวิ่งหนียังไง หนีไม่ได้ หนีไม่พ้นนะคะอ่ะ เรามาดูกันที่ไพ่ทาโร่สำรับนี้นะคะ จักรวาลอยากแนะนำอะไร ความรักความสัมพันธ์นี้คุณและเขา นี่ ลองเปิดดูนะคะ หกเหรียญแล้วก็หกดาบ หกหก ไพ่คู่บุญคู่บารมีหรือการให้และรับมีการช่วยเหลือกันอุปถัมภ์ค้ำชูการพึ่งพาอาศัยกันและกัน นี่คือการเดินทางหรือคนทางไกลนะคะ เออ ขออภัยใช้ใช้มือไม่ถูกต้องนะคะ โอเค โอเค คนทางไกลค่ะ หัวข้อเรื่องในตอนนี้นอกจากจักรวาลอยากแนะนำอะไร อาจจะมีคนไกลที่อยากเดินทางมาหาคุณ อาจจะเป็นคนที่เขาอยากจะมาอุปถัมภ์คุณ หรือคนที่คุณเคยช่วยเหลือเขามาก่อน แต่ตอนนี้อยู่ไกลกันนะคะ หรือเคยช่วยเหลือกันอยู่นั่นแหละนะ เอาละค่ะ การค้ำชูการช่วยเหลือการพึ่งพาอาศัยและคนที่กำลังจะได้ออกเดินทาง จักรวาลอยากแนะนำอะไรความรักความสัมพันธ์นี้ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคลิปนี้นะคะ <laughs> รู้สึกว่าเหมือนจะมีอะไรที่ตังหงิดตังหงิดว่า เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับคนที่ซ้อนมีคำว่ามีคำว่าเอ่อ confuse นะคะนะคะกำลังจะได้ได้ได้เปิดตัวนะนะคะอืมจักรวาลอยากจะแนะนำอะไรความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะ ไพ่ใบแรก Devil เลย Devil พลังงานของชาวมังกร Devil พลังความลุ่มหลง ความยึดติด หมกมุ่น คนที่มีสายสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกันแบบแกะไม่ออก ไม่ใช่แค่เรื่องตัณหาราคะนะคะ แต่ไพ่ Devil เนี่ย นอกเหนือจากความปรารถนา ในเรื่องกาม ในเรื่องราคะอะไรต่างๆนั่นแหละ มันมากกว่านั้นคือเห็นไหมคะว่าโซ่คล้องเอาไว้อะนะคะ แล้วเป็นโซ่แห่งวิบาก วิบากเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องวิบากกรรมเลวนะ กรรมดีก็ได้นะคะ เพราะว่าความผูกมัดความยึดติดความหมกมุ่นพยายามจะตัดก็ตัดไม่ได้ ตัดไม่ได้ขายไม่ขาดทำไมทำไมต้องคนนี้ เนี่ย เพราะพลังงานเดวิลเกิดขึ้นมานะคะ สิ่งแวดล้อมในตอนนี้คืออะไร โอโย ห้าดาบ ความขัดแย้ง ความไม่ลงรอยกัน ความไม่เข้าใจกัน หรือมีคำพูดที่พูดให้กันและกันเสียใจ อืม มีเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้น คุณทะเลาะกันนะ สิ่งที่มุ่งหวังคืออะไรในตอนนี้ค่ะ High Priestess คนที่แอบซ่อนหรือพลังงานความสัมพันธ์ที่มีความปรารถนากันมากๆ แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ แล้ว แล้วหยุมหัวกัน <laughs> นะคะ นี่เป็นเรื่องของทางโลกเลย โลกโลกเลย ถึงจะมีความผูกพันกันทางจิตวิญญาณ แต่ว่ามันเหมือนกับ เหมือนจะรักกันมากแต่ยังเปิดตัวไม่ได้นะคะ High Priestess เป็นพลังงานของราชินีพระจันทร์ แต่ถ้าถามถึงเรื่องของความสัมพันธ์ออกมาคู่กับเดวิลอะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณยังอยู่ใน ในมุมอะ ในมุมของคุณนะคะ นะคะ เราก็ไม่รู้จะเอายังไงดี กลับไม่ได้ ไป ไปไม่ถึง อ่า นะ พื้นฐานชีวิตเป็นอย่างไร The Lover ไพ่ของชาวมิถุน เนี่ย ถ้าออกมาแบบนี้เนี่ย มันเป็นความรักที่อาจจะมีอะไรลับลวงพรางอยู่นะคะ อืม คุณอาจจะ คุณอาจจะอยู่ในจุดที่ อืม ไปอยู่ในความสัมพันธ์เชิงซ้อนแบบไม่รู้ตัวน่ะ นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีการพึ่งพาอาศัยช่วยเหลือกัน The Lover เนี่ยเป็น Partner Life นอกจากคนรักก็คือการเป็นคู่ชีวิต การเป็นเพื่อนร่วมหุ้น ร่วมทุนหรือคนที่ช่วยเหลืออิงอาศัยกันนะคะ อดีตเป็นอย่างไร หกไม้เท้า ชัยชนะ คนที่คุณคบคุยอยู่ด้วยเนี่ย เขามีชีวิตที่ดีนะ ประสบความสำเร็จในชีวิตดีนะคะ แต่อาจจะเป็นในเรื่องความรักตอนนี้ที่เขายังไม่สามารถที่จะ control ได้ ยังไม่สามารถที่จะรับมือได้กับความปรารถนาของตัวเองนะ ไม่รู้ว่าจะยังไงดีนะคะ ไพ่เด็กถือไม้เท้าการเริ่มต้น ปัญหาและคำแนะนำเด็กถือดาบ คนที่ดื้อดึง เขาก็ไม่ยอมปล่อยคุณ อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ แต่ก็ยังเปิดเผยออกมาไม่ได้ แล้วก็ดื้อดึงด้วย ไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมให้ไปนะคะ ราชินีถือไม้เท้า คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนเจ้าเสน่ห์ แสนเสน่ห์ หน้าตาดีนะคะ ขยันทำงานเป็น working woman นะ พลังงานของ feminine นะคะ ทำงานเก่ง แล้วมีเซนส์ มีสัมผัส คุณอาจจะรู้อะไรแหละ ว่าเขามีอะไรลับลวงพรางอยู่ เหมือนกับ ซ่อนคุณไว้อะนะ เหมือนกับเขาพยายามทำอะไรบางอย่าง ทำให้คุณรู้สึกว่า มีอะไรที่ปิดบังคุณแน่ๆ เนี่ยคือการปิดบังซ่อนเร้น ความสัมพันธ์ที่ยังไม่เปิดเผย และเป็นความผูกมัดกันแบบ จิตวิญญาณคุณผูกมัดกันไว้อะ ปรารถนากันมากๆนะคะ นะคะ ความคิดที่เขาซ่อนไว้เป็นยังไง เขาอยากมาหาคุณนะ ไพ่ที่เราเปิดมาตอนแรก หก ดาบนะคะ เป็นพลังงานของการเดินทางคนไกล และนี่การ take action การเดินทางมาอย่างรวดเร็วด่วนจี การเอาชนะอุปสรรคและปัญหา คนคนนี้อยากมาหาคุณ แล้วเขาไม่ยอมปล่อยคุณด้วยนะ เขาจะสู้เพื่อคุณนะคะ ไม่รู้แหละว่าตอนนี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่แอบซ่อนซ่อนเร้นอะไรก็แล้วแต่ แต่เขาอยากมาหาคุณนะ นะ ความสับสนใจนะคะ ไพ่บทสรุปนะ ความสับสนที่เกิดขึ้นในใจคุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะไปต่อดีไหม ถ้าไปต่อแล้วมันอาจจะผิดศีลธรรมบางอย่าง ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องหันกลับมารักตัวเอง และเขาอยากจะทำอะไรก็ให้เขาทำไป โอ้แบบนั้นนะคะ เหมือนกับว่า คุณจะไม่ทำอะไรแล้ว เพราะคุณอาจจะรู้สึกว่าต่อให้คุณทุ่มเทไป มันอาจจะไม่ได้ ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์กลับมาแบบที่คุณปรารถนา คุณอาจจะตกอยู่ในสถานะของคนที่ยัง คลุมเครือ มันเปิดเผยไม่ได้ แต่ก็ตัดใจไม่ได้ด้วยนะคะ Devil อยากบอกอะไรค่ะ ไพ่ Devil พลังงานตัวตนของคนคนนี้เนี่ยมีมีเสน่ห์มากๆนะ เขากำลังพยายาม พยายามอะไร พยายามเนี่ย การที่จะรักษาคุณไว้ คนคนนี้ตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวคุณ นะคะ ที่เขาพยายามที่จะเก็บซ่อนคุณเอาไว้ หรือพยายามที่จะคีปความสัมพันธ์เนี่ย รักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้นะ เป็นเพราะเขาไม่อาจที่จะสูญเสียคุณไปได้ นะคะ The Star พลังงานของชาวกุม แล้วความรักนี้เนี่ย เป็นความรักที่เขารู้สึกว่าเขาต้องการที่จะมีความสัมพันธ์ที่สมหวังกับคุณ มันเป็นความสัมพันธ์ที่หวังได้นะคะ มีความหวังได้กับความสัมพันธ์นี้ คุณเป็นคนที่เขาเห็นคุณค่า เขาตระหนักรู้ถึงความสำคัญในตัวคุณนะคะ นะ ห้าดาบอยากบอกอะไรคะ การทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งไม่ลงรอย King of Cup เขารักคุณ คุณก็รักเขาเนี่ย เป็นที่รักเป็นสุดที่รักเลย เขาใจดี เขาน่ารัก เขาสุภาพ เขาเรียบร้อย เขาอ่อนโยน เขา เขาก็เป็น type คุณเลย เป็นสเปคคุณเลยอะ Chariot ไพ่ของชาวกรกฎ คนทางไกลค่ะ คนคนนี้มีเกณฑ์จะได้เดินทางเร็วๆนี้นะ ถ้าคุณรอให้เขาเดินทาง เขากำลังจะออกเดินทางนะคะ Judgment เนี่ย การป่าวประกาศ การป่าวประกาศ อาจจะต้องมาเจอกันก่อน ต้องเจอกันก่อน เขาถึงจะตัดสินใจได้ว่าเขาจะเอายังไงความสัมพันธ์นี้ นะ แล้วมีห้าดาบขึ้นมากับ judgment การขอโอกาสขออภัยได้ด้วยนะคะ judgment การตื่นรู้ การได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวคนนี้เนี่ย คนไกลคนนี้ที่คุณพยายามที่จะ หยุดความสัมพันธ์หรือว่าพยายามที่จะนิ่งๆไว้เนี่ยนะคะ มันเหมือนกับว่าบางทีคุณทะเลาะกันอะ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณกำลังพยายามที่จะไล่เขาออกไปจากชีวิตก็ได้นะ เพราะว่าคุณพลังงานคุณน่ะไม่ชอบหรอกการทะเลาะเบาะแว้งน่ะ เพราะราชินีเหรียญกับราชินีไม้เท้านะคะ คุณไม่ใช่เป็นพลังงานของคน toxic นะ นะคะ คุณอาจจะกำลังอยู่ในช่วงที่พิจารณาบางอย่างนะคะ เพราะไพ่มีคำว่า reconciliation และ forgive การให้อภัยและการกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่นิ่งๆกันไปอะนะ แล้วในตอนนี้นะคะ คนคนนี้เนี่ย เดี๋ยวหลังจากที่เขาได้เดินทางมาพบมาเจอกันกับคุณเนี่ย ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลง จะเปลี่ยนไปแบบพลิกเลย เพราะ Chariot ก็หมายถึงความชนะเลิศชัยชนะอย่างนั้นได้ด้วยการป่าวประกาศ คนที่คุณทะเลาะกัน คนที่คุณมีปัญหากันเนี่ยแหละ เดี๋ยวคุณจะได้เคลียร์กัน ปัญหาที่มีอยู่ คนคนนี้รักคุณ คนคนนี้มีความรักเป็นที่ตั้งเลย เจตนาที่เขามีต่อคุณนั้นเป็นเจตนาที่ดีนะคะ คนคนนี้เขาไม่อาจสูญเสียคุณไปได้ เอาคุณจะทะเลาะอะไรกับเขาก็ทะเลาะไปเถอะ แต่เขาก็จะหาเรื่องมาง้อคุณจนได้นั่นแหละ เขาก็จะมีคำพูดอะไรต่างๆเนี่ย ความน่ารักของเขาใน King of Cups นะ มาอธิบายให้คุณฟัง มา proof มาพิสูจน์ตัวเองให้คุณได้เข้าใจเขาเองนั่นแหละค่ะ นะ เขาไม่ยอมแพ้ในตัวคุณหรอก พลังงานเนี่ย ความรักเนี้ยสมหวัง คนคนนี้พยายามอย่างมากเลยนะคะ ที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตนะ อืม เรามาดูกันนะคะ ไพ่ The High Priestess อยากบอกอะไร High Priestess ในตอนนี้ตัวคุณดูลึกลับเจ้าเสน่ห์มากเลยสำหรับเขา แล้วนี่ไง เป็นคู่กันเห็นไหม King of Cup กับ Queen of Cup ถึงคุณจะดูนิ่งๆใส่เขา ถึงเขาจะดูคุณไม่ออกว่าคุณเป็นยังไงเนี่ย คุณลึกลับซับซ้อนมากเลยตอนนี้ คุณไปโฟกัสกับเรื่องงานเรื่องการเงิน แต่กลายเป็นพลังงานของเขา กำลังพยายามทำทุกอย่าง เพื่อที่จะกลับมาหาคุณหรือมาหาคุณ Queen of Cup แท้จริงแล้วน่ะ ตัวคุณเป็นคนใจดี เขารู้ เขารู้ว่าคุณเป็นคนยังไง คนคนนี้นะ เขารู้จักคุณดีอ่ะ บางทีอาจจะรู้จักคุณดีมากกว่าที่คุณรู้จักตัวเองด้วยซ้ำไป นะคะ เขารู้ว่าที่คุณพยายามที่จะนิ่งๆไว้แบบนี้เนี่ย ราชินีพระจันทร์เนี่ยนะคะ มีทั้งขาวและดำ มันเป็นพลังงานของคนที่กำลังจะปกป้องตัวเอง เขารู้ว่าถ้าเขาทำอะไรที่ไม่ถูกต้องกับคุณ คุณก็สามารถที่จะปิดสวิตช์ไฟเขาได้เลย ด้วยความที่คุณตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวเอง แล้วคุณทำดีกับเขามาทุกอย่างแล้ว คุณพยายามทุกอย่างกับความสัมพันธ์นี้แล้ว นะคะ Tower สิ่งที่จะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน กระทันหัน โอ้ การสร้างครอบครัว มีเกณฑ์นะคะ ว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนจากนี้ไปจะชัดเจน คนคนนี้กำลังทำบางอย่างเพื่อคุณ นะ เขากำลังทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อคุณนะคะ แบบที่คุณจะเซอร์ไพรส์เลยแหละ Tower แล้วก็สิบถ้วยนะคะ อืม The Lover อยากบอกอะไร The Lover The Empress ฟังนะคะ อันนี้จะอ่านไพ่แบบ ไม่ได้ไปวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นะ ถ้าคุณนะคะ มีความสัมพันธ์ที่อยู่กับคนที่เขามีครอบครัวแล้วอะ มันไม่ใช่ว่าคุณไปพังครอบครัวเขานะ แต่ว่าสิ่งที่จะจบลงก็เป็นไปได้นะคะว่าเนี่ย The Lover Empress และการพังลงสิบถ้วยเนี่ย จะอ่านไปตามที่เห็นเลยนะคะ หน้าไพ่เนี่ย เพราะไพ่ The Lover อยู่ในตำแหน่งของอดีตแล้ว Empress การพังลง มันคงจะไม่เป็นการพังลงของของสถานการณ์นี้แน่ มันเหมือนจะเป็นการพังลงของ ของสิ่งเก่าๆอะค่ะ อืม The Empress มาอยู่ในตำแหน่งนี้เลย The Lover แล้วยังไงต่อ การ take action เนี่ย และ King of Pentacles นี่เป็นคู่กันกับ Queen of Pentacles ตัวตนของคุณ คนคนนี้เขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยที่ชัดเจนนะแต่ไพ่พังลงกำลังจะออกมา ออกมาแล้ว กำลังจะเกิดขึ้นอะประมาณนั้นน่ะ นะคะ โอ้ คลิปนี้ไม่ ไม่อ่อนโยนนะ บอกเลยนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้มีสถานการณ์นี้ คุณฟังแบบ ขำๆไปได้นะ แต่ เขากำลังจะมีการ ทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อรักษาบางสิ่งบางอย่าง นะ หกไม้เท้าอยากบอกอะไรค่ะ หกไม้เท้า The Sun ชีวิตเขาที่ผ่านมาก็ใช้ชีวิตมาอย่างดี มีความสุข มีความสำเร็จ The Sun แปลว่าบุตรก็ได้นะ เบบีก็ได้นะ สองเหรียญ การ balance การทำให้สมดุล และเก้าไม้เท้า อืม ในตัวนี้เขา ตอนนี้เขากำลังคิดหาทางอยู่ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นสมดุล บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น เป็นแบบนั้นนะคะ พลังงานเขาเนี่ย เหมือนกับจะปกป้องตัวเองนะ บางทีน่าจะมีในเรื่องของ boundary มีขอบเขตนะคะ ไม่ take action มากเกินไป แต่ก็ไม่ ไม่ขาดหาย ไม่หายไปไหนอะนะคะ เด็กถือไม้เท้าอยากบอกอะไรคะ เด็กถือไม้เท้า สิบไม้เท้า การลงมือทำอย่าง อย่างหนักหน่วง การที่รู้สึกแบบ มันเป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถเอาออกจากหัวได้ เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงรู้สึกผูกพันลึกซึ้งแบบนี้กับคุณ King of Wands การ take action แล้วนี่ไง เป็นคู่กับ Queen of Wands คุณทั้งคู่เป็นคู่กัน คุณอาจจะมีดวงที่จะต้องมีสามีที่เคยมีครอบครัวมาก่อน หรือกำลังจะอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่าน นะคะ การ take action อย่างยิ่งยวด ความหึงหวง ความหวงแหน คนคนนี้ไม่ยอมปล่อยคุณไปหรอก แล้วเขากำลังจะเลือกทำบางสิ่งบางอย่างที่ดีต่อความสัมพันธ์นี้กับคุณนะคะ ถ้าเขามีความสัมพันธ์อื่นๆที่หนักแน่นอยู่แล้วอ่ะ มันเหมือนกับจะมีเหตุการณ์อะไรที่พังลงอ่ะ นะ แล้วทำให้เขาได้ได้ take action นะคะ เพราะพลังงานคุณเป็นคู่กันแบบ เป็นคู่กันเห็นได้ชัดอ่ะ นะคะ พลังงาน The Empress นี่อาจจะเป็นคุณแม่ก็ได้นะ เออ แม่ คุณแม่ของเขาหรือแม่ของลูกอะไรแบบนี้ได้ทั้งนั้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เด็กถือดาบอยากบอกอะไรค่ะ ความดื้อดึง คนคนนี้หวงแหนคุณแล้วก็ดื้อดึงที่จะไปต่อเนี่ย อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์ คุณอยากเลิกกับเขาหรอ ไม่ได้เลิกหรอกนะ เขาก็จะตามตื้อคุณแบบนั้นน่ะนะคะ หกถ้วยเนี่ย การกลับมาอีกครั้งหนึ่งของคนรักคนที่เคยมีประเด็นกัน คนที่มีประเด็นและ The Moon โอ้ มีความคลุมเครือเลือนลางไม่ชัดเจนแล้วความคิดถึงคะนึงหาแบบเอาออกจากหัวไม่ได้ The The Sun และ The Moon สถานการณ์ที่ผ่านมาดูเหมือนจะดี แต่ตอนนี้รู้สึกว่าพลังงานอารมณ์เขาแปรปรวน สองเหรียญเนี่ย The Sun และ The Moon นะคะ มีความแปรปรวนในเรื่องของอารมณ์การตัดสินใจ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดี กลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะคะ อืม อาจจะเป็นความรักที่มีความซับซ้อนอยู่นะเนี่ยนะ นะคะ Queen of Wands อยากบอกอะไรคะ ราชินีไม้เท้า การขอความรัก การสารภาพรัก และราชินีดาบ โอ้โห นะคะ และเด็กถือเหรียญ เป็นความรักที่เพิ่งก่อเกิด แต่เหมือนกับว่าคุณใช้พลังงานไปกับเขาในหลายๆด้าน คุณมีอิทธิพลต่อใจเขามากๆนะคะ เหมือนว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยนะ จริงๆแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาต่อไปได้ แต่คุณจะต้องมีความอดทนในเรื่องของการที่ต้องรอคอยเขาหรือ balance ชีวิตให้อยู่ในจุดที่ไม่ทำให้ตัวเองตกลงไปอยู่ใน ตกลงไปอยู่ในห้วงแห่งความแปรปรวนทางเรื่องอารมณ์ จะต้อง จะต้องไม่ ไม่คิดมากว่ามีที่หนึ่งหรือที่สองที่สามหรือฉันต้องเป็นคนเดียวเท่านั้นอะไรแบบนี้นะนะคะ เพราะเขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไปแน่ๆล่ะค่ะ ไม่ว่าคุณจะจะใจดีหรือใจร้ายกับเขา ต่อให้คุณจะแสดงด้านไหนกับเขา แต่คนคนนี้เขาสามารถที่จะ เขาสามารถที่จะ balance ไว้ได้ เขาสามารถที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ได้อะนะคะ เพราะด้วย King of Cups ออกมา คุณก็รักเขาอะ เขาก็เป็นสุดที่รักของคุณเลยอะนะ อัศวินถือดาบอยากบอกอะไร สี่ดาบ การพักผ่อน การ relax นะ แล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็การ move on ดูสิคะ การเดินทางอย่างนั้นก็ได้ การเดินทางมาเริ่มต้นใหม่ในช่วงเวลาที่เขาอาจจะมาหาคุณในช่วงเวลาที่คุณนอนหลับอยู่นะ คนที่คุณพยายามจะ move on ออกไปเนี่ย เดี๋ยวก็จะได้เริ่มต้นใหม่กัน และเป็นการเริ่มต้นที่ดี เขามีของขวัญมาให้คุณด้วยนะ นะคะ หากเคยมีการช่วยเหลือกันเหมือนไพ่ที่เราเปิดมาตอนแรกนะ หกเหรียญนะคะ หากคุณเคยช่วยเหลือเขาอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเขาจะมีของขวัญมาตอบแทนคุณ ซื้อของกำนัลมาให้คุณนะ แบบนั้นน่ะนะคะ ไพ่ห้าไม้เท้าอยากบอกอะไรคะ ความสับสนใจที่เกิดขึ้น ห้าไม้เท้าและการวางแผนทำอะไรบางอย่าง สามเหรียญ และเออเนี่ยเขามีโปรเจกต์อะไรหลายอย่างเลยที่อยากจะทำ เขามีเขามี plan หลายอย่าง เขาน่าจะบอกคุณนะ เรื่องแผนการของเขาอยากจะทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม อะไรแบบนี้นะคะ มี มีโปรเจกต์ที่อยากจะทำและหนึ่งดาบความชัดเจน โอ้ยังไงคุณกับเขาก็จะต้องได้ลงเอยแล้วก็อยู่กันไปแบบนี้แหละนะ ความรักอาจจะต้องมีการอัปเดตเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าสถานการณ์นี้เหมือนกับว่ามันจะมีเรื่องที่ที่ทำให้เกิดแบบช็อกใจ หรือว่าคุณอาจจะไปรู้อะไรแบบโป๊ะแตกขึ้นมาในเรื่องในเรื่องพื้นฐานของเขา แต่ตัวคุณกับเขาก็รักกันไปแล้วอะแบบนั้นนะคะ นะคะ เนี่ย การขอความรัก การสารภาพรัก และแฮงแมน คนที่คุณรอคอย การรอคอย สิบเหรียญ อืม ดูนะคะ สิบเหรียญ สิบถ้วย พลังงานที่เกิดใหม่ก็เป็นพลังงาน สิบเหรียญ พลังงานที่กำลังจะพังลงหรือว่าที่มีอยู่ก็เป็น สิบถ้วยนะคะ เหมือนกับพลังงานความรักนี้เป็นรักที่มีทั้งสิ่งที่เพิ่งเริ่มต้น แล้วก็มันจะสานต่อไป แล้วก็สิ่งที่ยังมีอยู่แล้วต้องรักษาเอาไว้อะนะคะ เข้าใจใช่ไหมคะ คนที่ฟัง คุณ คุณเข้าใจใช่ไหม สิ่งที่อยากจะสื่อสารนะ เดี๋ยวเรามาดูซิ เรามาดูกันว่าสถานการณ์เขาตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ จักรวาลอยากแนะนำอะไร อยากบอกอะไรคุณกับความรักความสัมพันธ์นี้ ตกตะลึงนี่ shocked ความวุ่นวายที่คาดไม่ถึง shocking unexpected คุณอาจจะได้รับรู้ข่าวสารอะไรจากคนที่คุณคาดหวังไว้ในเรื่องอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณได้ฟังแล้วคุณอึ้งไปเลยอะนะคะ lusting ความปรารถนา พลังทางเพศ และ beauty คนงามนะคะ คนงาม hopeless ความรู้สึกสิ้นหวัง ความรู้สึกหมดหวัง และ apology คำขอโทษ ให้อภัยและการกลับมาอ๋อคนที่คุณเหมือนกับจะไม่มีหวังกับเขาแล้ว คนที่คุณรู้สึกว่าคุณไปรับรู้เรื่องอะไรมา แล้วทำให้คุณรู้สึกสิ้นหวังกับความสัมพันธ์นี้ เดี๋ยวจะมีการกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ มีการขอโทษขอโอกาสและอุไพ่ใต้สำรับ finality การอำลาตอนจบการทิ้งท้ายไว้เบื้องหลัง การรับรู้ realization การตื่นรู้ความเข้าใจ ความเป็นไปได้ โอ้ มันเหมือนกับเป็นความรักที่คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่สามารถที่จะไปฝันถึงอนาคตกับเขาได้แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ ไพ่บอกว่ามีความเป็นไปได้นะเนี่ย distance คนทางไกล distance ระยะทางความห่างไกล เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือค่ะ คลุมเครือแต่เขาก็ไม่ปล่อยคุณนะคะ เป็นความรู้สึกที่มันหน่วงอยู่นะเนี่ยนะ หน่วงหน่วงเลยแหละนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อย ความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ อืม น่าทำเป็น อี พี นะเนี่ย ดูแล้วน่าจะมีเรื่องราวอะไรต่างๆ ที่ทำให้คุณจะต้อง ที่ต้องตัดสินใจอะ ที่ทำให้ต้องตัดสินใจอะนะคะ เออ ก็เดี๋ยวค่อยๆฟังไปเรื่อยๆนะ จะมา มาเปิดไพ่อัปเดตให้คุณเรื่อยๆนะคะ พลังงานไหนที่ขึ้นมา พลังงานไหนที่ขึ้นมาในแต่ละวันแต่ละชั่วโมงแต่ละวินาทีที่อ่านไพ่เนี่ย ก็เป็นพลังงานของคุณที่ดึงดูดให้เข้ามาฟังนั่นแหละนะคะ บางครั้งเป็นพลังงาน twin flame บางครั้งเป็นพลังงานของคนที่มีตัวเลือกทางเลือก หรือบางครั้งก็เป็นพลังงานของคนที่ไม่ได้มีตัวเลือกหรอก แต่ว่ามีคนที่เป็นความชัดเจนอยู่แล้ว แต่ก็อีกพลังงานหนึ่งรักมากๆไม่ยอมปล่อยแบบนั้นก็มีนะคะ เป็นเหมือนคล้ายๆกับสถานการณ์ที่คุณต้องได้เข้ามาฟังนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องรู้นะ อะไรแบบนั้นนะนะคะ มีหลายเหตุการณ์ที่เกิดนะในช่วงนี้นะคะ แล้วจะเป็นไปในทิศทางใด Nurture การดูแล รักษาความสัมพันธ์ของคุณให้เหมือนดอกไม้ที่กำลังจะเจริญเติบโตและงอกงาม Twin Flame เชื่อใจแรงดึงดูดของเปลวไฟคู่ มันจะนำพาคุณมาหากันและกัน และ Heartbreak คนที่เคยทำให้คุณใจสลาย ความอกหักเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์แล้วมันจะผ่านไป โอ้ ดูสินะคะ พลังงานไพ่สุดๆไปเลยนะคะเนี่ยนะ Proposal ข้อเสนอ คุณกำลังจะได้รับข้อเสนอบางอย่างในอนาคตอันใกล้นี้ที่มาแบบเซอร์ไพรส์เลย Abundance ความอุดมสมบูรณ์ เปิดใจของคุณเพื่อรับความรักอันอุดมสมบูรณ์ มีเกณฑ์นะคะว่าเขาจะเลือกคุณนะคะ นะ แต่เราต้องใช้เวลาหน่อยเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปแบบที่คุณไม่มีมลทินมัวหมองน่ะนะ ใต้สำรับค่ะ ช่องว่าง หลีกเลี่ยงการรีบเร่งเติมเต็มช่องว่างด้วยความรัก ขอให้คุณแสวงหาความสุขภายในก่อนนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะนะคะ ใครมีสถานการณ์ที่ตรงกัน แล้วคุณไม่รู้ว่าเขาจะยังไงกันแน่จะไปต่อ แล้วจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตนะคะ ก็สามารถที่จะมาอัปเดตดวงส่วนตัวได้นะ รับคำทำนายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ที่จักรวาลอยากจะแนะนำคุณนะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันใหม่ในโอกาสหน้าในคลิปหน้านะ วันนี้สวัสดีค่ะ